สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟกับครูเจี๊ยบนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะที่ 19 สิงหาคมนะคะ เพื่อนๆต้องบอกว่านะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แล้วก็ขึ้นเหนือ 2,500 นะคะ ซึ่งมองไว้เป็นแนวต้านจิตวิทยาขึ้นไปที่ 2,510 เลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะคะ เราคิดว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจาก1แหละการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะของเฟดแล้วก็2นะคะ ในเรื่องของความไม่แน่นอนในภูมิรัฐศาสตร์ หรือว่าความไม่แน่นอนในเรื่องของภาวะสงครามต่างๆ ที่ดูว่าจะรุนแรงมากขึ้นนะคะ ทีนี้สถานการณ์วันนี้เราจะวางแผนเทรดกันอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าฝั่ง buy เนี่ยคงจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบมากกว่านะคะ แล้วเราก็มองว่าถ้าเพื่อนๆจะตัดสินใจเข้า buy นะคะ ให้ไปรอที่ 2,479 ถึง 2,480 นะคะ หรือถ้าราคาเนี่ยมันเบรกแนวต้านที่ 2,510 ขึ้นไปนะคะ เราสามารถที่จะ follow buy ขึ้นไปได้ มองไว้ 2 โซนนะคะ ก็คือโซนแนวต้านอยู่ที่ 2,510 และ 2 นะคะ แนวรับอยู่ที่ 2,479 นะคะ ทีนี้คำถามคือแล้วฝั่ง sell ล่ะ ตอนนี้นะคะ RSI เนี่ยมันอยู่ในฝั่งของ overbought เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ ถ้าราคาเป็นเทรนขาขึ้นมีโอกาสที่จะเกิด overbought ได้ตลอดนะคะ แต่สิ่งที่มองนะคะ ณ ตอนนี้ถามว่าราคามีโอกาสชะลอตัวลงไปที่แนวรับที่เราบอกที่ 2,479 หรือไม่ เราก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกันนะคะ ถ้าจะเทรดฝั่ง sell นะคะ เพื่อนๆจะต้องมี stop loss ด้วย เพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดก็ได้ วันนี้นะคะก็คงจะเน้นแล้วก็ให้โฟกัสไปที่ฝั่งหน้า buy มากกว่านั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันเอาไว้นะคะ แล้วเราจะมีสัมมนาด้วยนะคะเพื่อนๆในวันสิ้นเดือนนะคะที่ 30 สิงหาคมเป็นวันเสาร์นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้ในลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ